ร่างกายซึ่งมันก็เป็นแค่เพียงธาตุสี่ดิน น้ำ ลม ไฟ ร่างกายมันก็เจ็บมันก็ปวด หนาวร้อนเป็นธรรมดาของมัน นั่นแหละท่านจึงเรียกว่าทุกข์จากทางกาย แต่ทุกข์นี้มันไม่ได้ไปถึงใจ เพราะใจไม่ยึด ทุกข์จากทางกายเป็นของจริง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทุกข์ใจเป็นของไม่จริง หากใจมันไม่ยึด มันก็ไม่มีความทุกข์ การที่รอคอยรับบุญจากผู้อื่น มันก็เหมือนดื่มน้ำที่ติดอยู่ก้นแก้ว ดื่มเท่าใดมันก็ไม่อิ่มสักที คนมีสติธรรม มีปัญญาธรรม เขาผู้นั้นย่อมฉลาดที่จะสร้างบุญด้วยตัวของตัวเอง เหมือนกับการรินน้ำใส่แก้วจนเต็ม กระหายเมื่อไหร่ก็ยกน้ำนั่นดื่มได้ทันที เมื่อดื่มน้ำนั้นแล้วก็ได้รับความชื่นใจ ใครเลยจะดื่มน้ำแทนกันได้ บุญกุศลก็เป็นเช่นนั้น